90.8 คะแนน ไต้หวัน 86.4 คะแนน ไทย 84.2 คะแนน และไซปรัส 83.3 คะแนน การประเมินครั้งนี้ใช้ระยะเวลาในการประเมิน 36 สัปดาห์ ตัดข้อมูลณวันที่ 9 มกราคม 2564 โดยประเมินจาก 6 ตัวชี้วัดคือ จำนวนผู้ติดเชื้อ จำนวนผู้เสียชีวิต จำนวนผู้ติดเชื้อต่อประชากร 1 ล้านคน จำนวนผู้เสียชีวิตต่อประชากร 1 ล้านคน จำนวนผู้ติดเชื้อต่อสัดส่วนการตรวจหาเชื้อ และการตรวจหาเชื้อประชากร 1,000 คน ถือเป็นความภาคภูมิใจของคนไทย และยืนยันความสำเร็จของการควบคุมโรคโควิด -19 ที่ทุกภาคส่วนร่วมกันคือ ทั้งภาครัฐเอกชน และประชาชนให้ความร่วมมือ เลขาธิการอย.เผย ซีโนแวคยื่นเอกสารขึ้นทะเบียนวัคซีนโควิด -19 ครบแล้ว นายแพทย์ไพศาล ดั่นคุ้ม เลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.กล่าวขึ้นทะเบียนวัคซีนโควิด -19 ว่า ขณะนี้ทางบริษัทซีโนแวคประเทศจีน ได้ส่งเอกสารยื่นจดทะเบียน วัคซีนป้องกันโควิด -19 มาที่อย.ครบแล้ว อยู่ระหว่างพิจารณาของคณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญ คาดว่าจะขึ้นทะเบียนได้เร็วๆนี้ และทันต่อการนำเข้ามาใช้ในประเทศไทยในเดือนนี้โดยก่อนหน้านี้ทางซีโนแวคได้ทยอยส่งเอกสารมาตลอด และทางกรรมการผู้เชี่ยวชาญของอย.ก็ทยอยพิจารณาแล้วเช่นกัน นอกจากนี้ยังมีบริษัทจอห์นสันแอนด์จอห์นสันทยอยยื่นเอกสารเข้ามาให้พิจารณา โดยสรุปวันนี้ประเทศไทยมีวัคซีนป้องกันโควิด -19 ที่ขึ้นทะเบียนแล้ว ได้แก่วัคซีนจากบริษัทแอสตราเซเนกาได้อยู่ระหว่างพิจารณาอีก 2 ตัว คือวัคซีนจากบริษัทซีโนแวคและวัคซีนของจอห์นสันแอนด์จอห์นสัน ส่วนบริษัทอื่นนั้นยังไม่ได้มีการยื่นเอกสารขอขึ้นทะเบียน ขนส่งแจ้งไทยชนะเข้าใช้จ่ายค่ารถสาธารณะได้แล้ว นายจิรุตวิสารจิตอธิบดีกรมการขนส่งทางบกเปิดเผยว่าสำหรับโครงการเราชนะที่ภาครัฐออกมาตรการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ซึ่งจะมีการให้เงินเยียวยาคนละ 7,000 บาทกับกลุ่มผู้ประกอบอาชีพอิสระผู้มีรายได้น้อยและผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพื่อนำไปใช้จ่ายบรรเทาภาระค่าครองชีพผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังและสามารถใช้ในการชำระค่าโดยสารในระบบขนส่งสาธารณะทุกประเภทยกเว้นสายการบิน อาทิรถแท็กซี่รถจักรยานยนต์รับจ้างรถตุ๊กๆและรถสองแถวซึ่งมีความพร้อมในการให้บริการแก่ผู้ได้รับสิทธิโครงการเราชนะโดยการใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังซึ่งรถโดยสารสาธารณะที่ร่วมโครงการเราชนะจะติดสติ๊กเกอร์หรือข้อความแสดงสถานะเข้าร่วมโครงการให้ประชาชนสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนเพื่อเป็นทางเลือกและช่วยบรรเทาภาระค่าครองชีพในการเดินทางแก่ประชาชนอีกทั้งยังช่วยลดการสัมผัสเงินสดลดความเสี่ยงในการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19
ข่าวต้นชั่วโมง สำนักข่าวไทย
ติดตามการรายงานข่าวจากสำนักข่าวไทยได้ใหม่ในครั้งต่อไปที่ MCOT Radio Network 96.5 FM คลื่นความคิด
ความฝันที่ฝันอย่างโดดเดี่ยวก็เป็นได้แค่ความฝัน แต่ฝันที่เราฝันร่วมกันคือความเป็นจริง จอห์น เลนนอน นักแต่งเพลงและศิลปิน หนึ่งในผู้ก่อตั้งวง The Beatles
Good thought, good speech, good actions, good service and good values 5 พลังบวกที่จะร่วมจุดประกายสิ่งดีๆ สู่สังคมไปพร้อมกัน Thinkingradio คลื่นความคิด 96.5 FM
MCOT Radio Network 96.5 FM คลื่นความคิด เข้มทุกสาระ ข้นทุกความคิด ผลิตโดย บริษัทอสมทจำกัดมหาชน
น้อง BM เที่ยวเดือนละ2-3ครั้ง เอาไป 5,000 พอ น้องมินิเจอกันทุกวันธรรมดาสัก 20,000ละกัน น้องแวนไปเฉพาะเสาร์อาทิตย์งั้น10,000ดีกว่า
นี่คุณคิดเงินให้น้องนุ่งที่ไหนเนี่ย
แหมที่รักก็น้องๆรถยนต์ของเราไง ผมจัดประกันชั้นหนึ่งให้ตามระยะไมล์จริงอยู่
ประกันชั้นหนึ่งเลือกจ่ายตามระยะไมล์ได้มีด้วยเหรอ
มีครับประกันชั้นหนึ่งทิป Up to Mile จากทิพยประกันภัย จ่ายตามระยะไมล์จริงแค่ไหนแค่นั้นเติมได้ทบได้ทิป Up to Mile เริ่มต้น 4,900 บาทต่อปี โทรเลย 1736 หรือ tipinsure.com หรือตัวแทนนายหน้าทิพยประกันภัยเงื่อนไขเป็นไปตามที่กรมธรรม์กำหนดผู้ซื้อควรศึกษาข้อมูลก่อนทำประกันภัยทุกครั้ง
พี่คะพี่คะอยากปลูกบ้านสักหลังขอแบบ5ห้องน้ำ3ห้องโถงมีที่โล่งๆไว้นั่งเล่นเห็นวิว360องศาหลังคาอย่างดีมีเสาแบบโรมันมีสระว่ายน้ำด้านซ้ายมีที่ปลูกต้นไม้ด้านขวาแล้วก็ช่วยไปขอประปากับไฟฟ้าให้น้องด้วยทั้งหมดเนี่ยเยอะไปไหมคะ
จะเยอะแค่ไหนก็เชื่อใจเราเถอะครับ เพราะที่ Royal House เราใส่ใจทุกความต้องการ รับประกันโครงสร้างนาน 20 ปี พร้อมสร้างบ้านในฝันให้คุณแบบครบวงจร Royal House สร้างบ้านด้วยสมอง 02 459 4646
ท่านผู้โดยสารที่จะเดินทางด้วยขบวนหมายเลข 965 กรุณาเตรียมตัวให้พร้อม เพราะหากมาไม่ทันขบวน คุณอาจตกเทรน แต่ถ้าคุณไม่ได้ฟัง 96.5 Thinkingradio คุณตกเทรนด์แน่นอน
TR Translation ย่อเรื่องยากขมวดให้เข้าใจง่าย EN Engagement เชื่อมต่อผู้ฟังให้มีส่วนร่วมทุกแพลตฟอร์ม DS Demand Service
มาเกาะเทรนด์รอบด้านจากอินฟลูเอนเซอร์ทุกศาสตร์ทุกแขนงตลอดปี 2021 ไปด้วยกันที่ Thinkingradio 96.5 FM คลื่นความคิดทุกแพลตฟอร์ม เพราะเราไม่อยากให้คุณตกเทรนด์ คุยได้คุยดี Talk News and Music โดยวีระธีรภัทรและณัฐพงศ์ธีระภัทรานนท์
สนับสนุนโดย แอลกอฮอล์สำหรับฆ่าเชื้อ แอลกอฮอล์สิริบัญชา ฝาสีทอง ฉลากสีเหลืองแดง และแอลกอฮอล์เจล มีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วไป แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อ มั่นใจสิริบัญชา และ
สร้างบ้านสร้างดีต้องแลนดี้โฮมคิดจะสร้างบ้านต้องแลนดี้โฮมสร้างบ้านสร้างดีต้องแลนดี้โฮม
ขณะนี้เวลา 16 นาฬิกา
คุณกำลังฟังสถานีวิทยุอสมท MCOT Radio Network 96.5 FM คลื่นความคิด เข้มทุกสาระ ข้นทุกความคิด ต่อไปนี้เสนอข่าวจากสำนักข่าวไทย
ต่อไปนี้สถานีวิทยุอสมท.